โอกาสนี้บรรดาท่านอังหลายได้นมาเสการพรระัตนตรัยแล้วต่อไปพยายามรวบรวมกำลังใจให้เป็นสมาธิโด้วยเฉพาะอย่างยิ่งขณะที่พูดอยู่ถ้าท่านอังหลายฟังเสียงรู้เรื่องทุกคำ นั่นก็สนแสดงว่าจิตท,ท่านเป็นสมาธิเวลานี้เรากำหนดจิตฟังเสียงถ้าเราตั้งใจกำหนดจิตฟังเสียงหูได้ยินเสียงตลอดเป็นสมาธิจิตแล้วก็ขณะที่ฟังรู้เรื่องอยู่นั่นถ้าใช้ปัญญาคิดตามเป็นวิปัสสนาญาณ ในผลของการปฏิบัติก็ต้องอาศัยอาการสอบริการร่วมกันคือทั้งสมาธิและวิปัสสนาสำหรับวันนี้ก็จะได้พ well, ูดถึงสัทธาจริตแต่ด้ว่าสำหรับกรรมฐานที่เป็นสมถะภาวนาในด้านสัทธาจริตเราได้พูดกันมาจบแล้วเมื่อคืนนี้ถึงเทวตาดุสติกรรมฐาน สำหรับวันนี้ก็จะพูดด้านด้านศรัทธาจริตในด้านวิปัสนาญาณว่อการฝึกกรรมฐานหกอย่างในกรรมฐานเบื่อง้สนับสนุนศรัทธาจริตถ้าเราทำกันได้จริงๆ มาแต่เพียงอย่างใดอย่างหนึ่งก็าทำให้จิตชุ่มชื่นมีความเบิกบานมีธรรมปีติมีจิตเป็นสมาธิพอสมควรเมื่อจิตมีอารมณ์สมควรแล้วต่อนี้ไปก็เป็นการเจริญวิปัสนาญาณโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักปฏิบัติที่หนักพระไดศธาเรียกว่าศรัทธาจริต ความควาจริงจริตนี้ได้เปรียบจริตอื่นทั้งหมดเพราะว่าเป็นปัจจัยให้มรุมกผลได้ง่ายเพราะมีความเชื่ออยู่เป็นประจำถ้าความเชื่อนี้ก็ต้องมีขอบเขตถ้าเชื่อทรงเด็กก็เป็นทุนร้ายดะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้สอทรงแนะนำในเบื้องตน้น ให้ใช้ปัญญาพิจารณาคุณประพุทธคุณประธรรมคุณประสงค์คุณสิงคุณทานความดีของเทวดาเพื่อธรรมะที่ทำบุคคลให้เป็นเทวดาเป็นการชักจูงอารมณ์ของความเชื่อให้เข้าแนวจุดของความดีนี่ถ้าเราใช้อารมณ์จิตเป็นสมาธิสร้างความเชื่อความตั้งมั่นไม่สงสัย ในคุณธรรมแล้หบรยการแล้วเราก็มาพิจารณาต่อไปทางด้านอริยสัจเราจะย,ยกอะไรขึ้นเป็นบาทยกองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นเป็นปฐมคือเอาสรีระร่างกายขององสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดีสรีระร่างกายของเทวของพระราหันก็ดีสังขารนุสติก แล้วก็คุณศีลคุณของทานและความเป็นเทวดาก็ดีแล้วขึ้นเป็นที่ตังพระพุทธเจ้าได้กล่าวว่าภาระาวปัญจคันธาขันทั้งหลายห้านี้เป็นภาระอันหนะัก <c> ท <oughs> ี่ในหนึ่งี่้กล่าวว่าชาติพิทุข้าความเกิดเป็นทุกข์เชราวิทุข้าความแก่เป็นทุกข์ เมื่อนำไปทุกข์ังความตายเป็นทุกข์โศกบรีทิวทุกขโทมนัสวายาเป็นตนยิ่งแปลเป็นใจความเมื่อความเศร้าโศกเสีสสเยใจยเป็นทุกข์ความพัดพลาดจ,จากคลองรักของชอบใจเป็นทุกข์ที่เรากำลังนึกจริงไหมขันห้าของใครบ้างที่ไม่มีความทุกข์ คนธรรมดาสามัญอย่างเราก็ไม่ต้องพูดถึงถ้าคารวะก็คนที่มีบุญบารมีเป็นพิเศษั่นก็คือพระมหากษัตริย์เรามองดูความจริงของพระมหากษัตริย์ท่านมีทุกข์ไหมเราอาจจะไม่มองเห็นทุกข์ในใจของพระมหากษัตริย์ในสิ่งที่พระองค์อทรับภาระทั่วประเทศ แปได้ว่ากิปจประจําของพระองค์ก็มีเรื่องหนึ่งพระมหากษัตริย์มีความแก่เป็นสองพระมหากษัตริย์ก็มีการป่วยไข้มาสบายเหมือนกันสามพระมหากษัตริย์ก็มีรอรมขัดข้องในความประสงค์พระองค์ที่พึงปรารถนาเหมือนกัน สี่ระมหาักระย์ก็มีการพัดแพรกจากของรักของชอบใจคือพ่อตายแม่ตายปู่ตายย่าตายลูกตายหลานตายญาติตายเพื่อนตายเป็นสิ่งที่รักที่ชอบใจแม้แต่วัตถุก,ก็มีการต้องพัดแพรกจากทันไปเหมือนกันเน้ในในดีสุดพระองค์เองก็ต้องสวรรค์คต นี่เราเคยเคยได้ยินกันมาแล้วมากว่าพระมหากษัตริย์ทํางประเทศไทยนับตั้งแต่โบราณการมานับราชการไม่ถ้วนที่เรารู้กันตามประวัติศาสตร์แต่มันน้อยเกินไปแต่ที่เราไม่รู้จักประวัติศาสตร์ไป่จารึกนั่นก็มีมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรุงเทพมหานครพระมหากษัตริย์ทรงสวรรคตดเป็นล้วทั้งแปดองค์ นี่เป็นอนันว่าถ้าเกิดเป็นมนุษย์จะเป็นคนที่มีบรารมีสูงสุดเช่นประมหากาสัตย์ก็ต้องพบกับความทุกข์คือชาทิิทุขาความเกิดเป็นทุกข์ต้องบริหารร่างกายมีการปวดอุจาระปัสสาวะมีความหิวความกระหายปว่วยไข้ไม่สมบายกระทบกระทั่งอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจแล้วก็มีการพัดพรจากของและของชอบใจมีความตายเป็นที่สุด เี่เราเห็นใว,ว่าพระมหากษัตริย์ก็มีทุกข์ตอนนี้บางทีเราจะนึกว่าพระมหากษัตริย์นี่เป็นมนุษย์ธรรมดาแต่ว่าเป็นบุคคลที่มีบุญญาธิการมากกว่าชาวบ้านชาวเมืองหน่อยก็เป็นหปมหาวารกษัตริย์ก็ต้องมาพบกับความเปลี่ยนแปลงของร่างกายเป็นปัจของความทุกข์แล้วเราไปดูร่างกายของพระพุทธเจ้าบางมีทุกข์ไหม พระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่าชาติพิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์เพราะว่าพระองค์เห็นทุกพระองค์เจริญสละราชสมบัติออกบทในสมัยที่พระองค์ทสมเด็จพระพัสพระภาคพ,พ,พระจุทิยานในตอนนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตมานทรงเห็นเทวดาสแสดงภาพเห็นเด็กอ่อนเห็นคนแก่เห็นคนเจ็บ เห็นคนตายแล้วก็เห็นสมณะโอ้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงใช้ปัญญาพิจารณาในสมานนั้นจะเป็นสิทธาราชกุมาร่าโอ้หนอนสภาพของคนเราไม่คงที่เป็นเด็กก็ดีพอาเป็นผู้ใหญ่เป็นหนุ่มเป็นสาวก็ดีเป็นคนแก่นี่อก็กเนเงินร่างกายสุขพร้อม ร่างกายเหี่ยวแห้งอิดโรยหูตะหูฝ้าตาฟางหลังโกงทำอะไรไม่ถนัดโอ้สมเด็จพระสงสวัสดิ์เหินว่าเอะการเกิดนี่มันเป็นปันจจัยของความทุกข์แล้วต่อมาก็ไม่เห็นคนตายว่าอนิจาเลยเราไปคบงมร่างกายมันนานคิดว่ามันจะมีสุขตัวน,นี้สุดมันก็ตายเมื่อมันตายแล้วสิ่งที่เพื่องอะไรก็ไม่มีอีก นี่ต่อมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเห็นสมณะคือพระที่เทวดาสแสดงให้ปรากฏอง์สมเด็จพระบรมสุโคตรทรงพอใจว่าสมณะวิสัยเป็นจุดสงบเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยความสุขเพราะว่าสมณะไม่มีทรัพย์สินสมณะไม่มีอาชีพ สมณะไม่มีสมบัติใดใดไปเครื่องห่วงเห็นสมณะวิสัยที่ได้ชนะกล่าวว่าท่านผนนี้ละจากอาการของความโลภเสแล้วความโกรธความหลงไม่มีแล้วตัดเยื่อใหญ่ในโลกทําจิตทางจากโลกคือพ้นจากสภาวะของโลกมีความสุข ตอนนี้เองพระสเดพระมหาสมมติส e ัมมาสัมพุทธเจ้าทรงชื่นใจว่าความเป็นสมณะนี้ดีน้อยแลตั้งใจพอใจในสมณะในวันนั้นเององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตับยแจกพระราชเทวทีญาณทรงทราบข่าวสารื่อเวลานี้พระนางพิมพาราเจเทวี สเสวเอกอาคมเอสีคลอดพระาราชโอรสองแรกเมืนเน่อได้ทราบข่าวก็คิดว่าอ้นวงใหญ่มันเกิดขึ้นกับเราเสียแล้วแต่เราต้องหาทางตัดบวงใหญ่ไปให้ได้ถ้าเรายังติดบวงใหญ่นี้มาไรเราก็เต็มไปด้วยความทุกข์เรื่องก็ทรงคิดว่าสิ่งใดที่มันมีความเกิดขึ้นมันก็ต้องมีการสลายตัว ทำมันใดที่ทําให้เราเกิดได้ก็ทํามันนั้นก็ต้องมีทำที่ทาให้เราเกิดไม่ได้มันต้องมีเป็นของคู่กันเหมือนกับมีมืดมันก็มีสว่างยันในเวลากลางคืนวันนั้นองสมเด็จพระสงฆ์ท่านจิงสันตเตตอกส่ม,มหาพิเนสกรมนี่เราก็มาดูขันห้าของพุทธเจ้าเป็นถุกท่าน กว่าจะเป็นเด็กก็จะทิ้งความเป็นผู้ใหญ่ก็ประสบอาการต่างๆที่เราจะไม่พูดกันพอมาเป็นองค์สมเด็จพระภักตรวันบรมศรราสัาเป็นพระพุทธเจ้าแล้วที่เป็นอัจริยะบุคคลเป็นผู้มีคุณธรรมสูงสุดกว่ามนุษย์เทวดาแะพรหมทั้งหมดในรจพบไม,ม,ม่มีใครเสมอเหมือน พระพุทธเจ้าก็สงัดว่าขันห้าเขาละองมันก็เสื่อมแก่ลงไปทุกวันมันเต็มไปด้วยกายของความทุกข์เราจะเห็นว่ารู้ได้ร่างกายมีความทุกข์ในเมื่อพระพุทธเจ้าอยู่สุขวิหารเมหงสมเด็จพระวิจิตรมานทรงแสดงพระธรรมเทศนาโปรดพุทธบริษัทไปช่วยระยะหนึ่ง เห้วร่างกายเปรียเพียเกินไปองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงอยู่สุขวิหารเจ็ดวันหรือสิบห้าวันในเจ็ดวันและสิบห้าวันนั้นองค์สมเด็จพระโทรงทรรมจะไม่ยอมให้ใครพบเป็นอันขาดอยู่ในถ้ำแต่ระองค์เดียวมีพระนุนัน่งเฝ้าหนาถ้ำกันคนเข้าหา องสมเด็จเป็นสมาสุภเจ้าวส่งไปพักผ่อนอุปยาบทคือเขาให้เราพักร่างกายให้คลายจากความเหนื่อยความเพลียเนื่อการเหนื่อยการเพลียขององ์มันก็เป็นตัวทุกข์มันไม่ใช่ตัวสุขมันเป็นเหตุให้ไม่สบายกายไม่สบายใจล้าต่อมาในบางโอกาสองสมเด็จไปจอมไตรก็ทรงป่วยเหมือนกัน เราเห็นว่าองค์สมเด็จพระทรงท่านมีหมอจิวโกมารพัฒเป็นหมอประจำพระองค์เป็นหมอที่มีความสําคัญมากอถ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระประชวนเมื่อไรหมอชีวโกมารพัฒจัดยาขนานเดียวถวายจะหายทันทีแต่มาในตอนท้ายสีรางกายขององค์สมเด็จพระจินสีแก่มากแท้มีอายุถึง80 จะทรงไม่ไหวขณนะนั้นอง์สมเด็จไปจอมตายเจ้ากรงอายุสังขารในวันกลางเดือนสามวันนับตั้งแต่บ,บันนี้เป็นต้นไปอีกสามเดือนเราจะนิพพานในระหว่างนางรงทั้งคู่แห่งเมืองกุสินารามหานาครขณะนั้นปรากฏว่าร่างกายขอโองสมเด็จไปจินวรสุดโทรมงุม,มาก คิวกายสาม,มองร่างกายสุบสิทธ์ม้อยชีวกุมารพัฒถามองค์สมเด็จพระสงฆ์สบัดว่าเป็นโรคอะไรองค์สมเด็จไปจอมไตรก็ไม่ส่งตอบพระพร,ร,ร,ระองค์ทราบแล้วอีกสามเดือนจะตายจะน,นิพพานกินยาเท่าไรมันก็ไม่เกิดประโยชน์ม้อยชีวกุมารพัฒน์งได้ทำยาขนาดหนึ่งเป็นการพิสูจน์โรค ถตาไหวพระพุทธเจ้าหนึ่งเมตต่พระองค์ทรงความประหัตไม่ยอมรับหมอชีวกเสียใจจริงได้นำยานั้นไปใส่ไว้ในบอ่อน้ำเดี๋ยวนาทบุญญาธิการทำให้น้ำในบอ่อฟูขึ้นมาทังปากบอ่อเป็นหน้าสัจจัน์ตอเมื่อเขากำหนดก้าวสิบวันโอสมเด็จพระสรงท่านคือวันกลางเดือนเสี้ดนกลางเดือนหก ร่างกายของพระองค์ทรงสุดสมมากเป็นผิดปกติแต่ว่าตั้งใจจะไปเมืองกุศินรามหาคนครจึงเดินทางจากปาวารเจดีระยะทางเส้นนี้มีความไกลถึงหกสิบโยต์องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงนำพระสงฆ์ทั้งหลายจะไปกุศินรามหาคนคร พอไปถึงระหว่างกลางองระผูมีพระภาเจ้าบอกพระอน,นุ์ว่านันทาดูก่อนอน,นุ์เธอจงปูสังคติเวลานี้แต่ทา,าคตเหนื่อยอ่อนเหลือเกินมันจะเดินไม่ไหวอยู่แล้วแต่ความจริงในสมัยก่อนนั้นองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจะเดินวันละสองร้อยสามร้อยไม่ไม่เธอสามร้อยยอดไม่มีความหมาย เพราะเสือเสียงเขาโอส์สมเด็จพระจอมไตรตจัดแผ่วเบาท่านนนน้ำตาไหลพรากสงสารโอส้สมเด็จพระผู้มีพระพาเจ้าว่าคำม,ม่าลำบากคำม,มันเลยพระพุทธเจ้าไม่เคยตรัสแต่ว่าวันนี้โอส์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคกว่นเลนยต้องนั่งพักระหว่างทางน,นี่ท่านเห็นไหมว่าร่างกายของพระพุทธเจ้าก็มีทุกข์มันไปอนิจจังเหมือนกัน แล้วก็เป็นทุกขังเหมือนกันแต่ว,ว่าจิตใจก็ทั้งวางร่างกายเสียตอนนี้มันนั้นรู้ได้เจ้าทรงมีความกระหายน้ำเจ่าไรให้พระนรนไปตักน้ำมาถวายนี่ก็จะไม่ขอกล่าวกดของกรรมมันดื่มน้ำแล้วองค์สมเด็จตัะทร,รง่างก็สเด็จไปสู่กรุงุรินารายณ์ูกศินารามหานาครไปพักบ้านในจุน ในจุนยังทำทักยาหารถวายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเมื่อพระองค์ทรงส,งสงวยแล้วโรคคันที่กาภ่ายก็เกิดผ้วความจริงร่างกายสุดโทมไปมากแล้วผิวกายเหี่ยวแห้งมากผิวกายเนสทุดโทมเศร้าหมองร่างกายสุกหอมผิดปกติ เมื่อในจุนถวายานะมือสุดท้ายพระองค์จนิพพานธ์แล้วก็เกิดโรคคันธิกาพาดโรคคันธิกาพาดนี่ก็เทอายเป็นโลหิต่นเองหมอไทยเขาเรียกหมอโบราณเรียกโรคลงแดงคือถ่ายว่าเป็นโลหิตสดๆแสดงว่าอวัยวะภายในมันเต็มทีแต่องค์สมเด็จพระจินสีก็ทรงทนอดกลั้น ใช้อาิวาธนาคันติปดกลั้นเต็มที่ไม่จิตใจไม่ยอมแพ้ต่อทุกขเวทนาสแสดงพระธรรมทีสนาโกรสุภัทปริพาชกจนได้เป็นอรหรันเนในวันใกล้หลวงองค์สมเด็จพระสงฆ์ไทยก็ทรทงสเรด็จดับขันก็สู่ท้าปรินิพานนี่การเจริญพระกรรฐานในด้านอารยิยสัจ เราจะเห็นความทุกข์ถ้ามองทุกขก์เราไม่เห็นก็ไปมองทุกข์ของพระพุทธเจ้าในร่างกายได้บอกชาติพิโรขา,ค,าความเกิดเป็นทุกข์คือคันห้ามันเป็นทุกข์แ้่เรา่รู้มีคันห้าทำให้ใจเป็นทุกข์ถ้าใจเราห่วงคันห้า,า,ราพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะแนะนาว่าถ้าเรายัางยึดถือคันห้าคันห้ายอยู่เพียงใดเราก็ไม่หมดทุกข์ จิตใจของเราจะมีสุขได้มาวางคันห้าสินแล้วโดยที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วให้พิจารณาว่าทุกมาจากไหนก็จะทราบกันได้ว่า,า,าทุกมาจากตัณหาและการดับตัณหาเราทำยังไงถ้าไม่ดับตัณหาทุกมันไม่ดับต้องดับต้นไม่ใช่ดับปลายก็ต้องใช้มรรคแปดกุฎิเกษีสมาธิปัญญา เมื่อมีศีลบริสุทธิ์มีสมาธิตั้งมั่นมีพิ้นเพปัญญาพิจารณาร่างกายอัตภาพว่าอัตภาพร่างกายเนี่ยจิตอนิจังคือมันไม่เที่ยงทุกขังแบกอยู่มันก็เป็นทุกข์อนัตตาในสุดก็สลายตัวไปถ้าเรายาังจะมีกันห้าสิบยางไรเราก็มีทุกข์อย่างนั้นเราจะวางภาระคือกันห้าเสียโดยไม่เยะไม่ยมินดีเย้ใหญ่ในกันห้า มันจะแก่มันจะเจ็บมันจะตายยังไงก็ช่างมันเมื่อทำจิตได้อย่างนี้นั่นใจมันก็เป็นสุขการเกิดมันก็ไม่มีสำหรับวันนี้ขอยุติว้แตะเบียงเท่านี้ต่อที่นี้ไปเขาบรรได้ท่าพุทธบริษัททุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรง,รง,รงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกใช้คำภาวนาคำภาวนานี้ถ้าไม่เคยภาวนาอยู่ก่อนเวลาให้ใจเขา้านิพภู เอหลายใจออกในวัโทถ้าชิงคำวนามาจากที่อื่นก็ใช้คำว,นา,วน,นาความภาวนานั้นไม่ต้องเปลีป่ยนแปลงยังใช้คำภาวน,นาและพิจารณาตามอัธยาศาัยจึงกว่าจะได้ยินทงญาณบอกหมดเวลา